ครับวันนี้จะมารีวิวเครื่องพ่นปุ๋ย 26 ลิตรนะครับ เป็นเครื่องยนต์2จังหวะนะครับ เรามาดูส่วนผสมการผสมน้ำมันเบนซินกับออโตลูบกันครับ 1 ขวดที่เราแถมไปครับ จะบรรจุน้ำมันเบนซินได้ 500 มิลลิลิตรนะครับ หรือว่าครึ่งลิตร ผสมน้ำมันเบนซิน 1 ขวด ต่อน้ำมันออโตลูบ1ฝานะครับ พอเราผสมน้ำมันเบนซินลงแล้วนะครับเขย่าให้เข้ากันแล้วเติมใส่ถังได้เลยนะครับ อันดับต่อไปมาดู อันดับต่อไปนะครับ ก่อนสตาร์ทให้เราทำการเปิดคันเร่งมาที่เลข1นะครับ แล้วทำการดึงสตาร์ทเครื่องยนต์ได้เลยนะครับ ถ้าเราดึงเครื่องยนต์ยังไม่ติดนะครับ ให้เราทำการปิดโช้คครับ เพื่อไม่ให้อากาศเข้าคาบูนะครับ ถ้าติดแล้วเราก็เปิดโช้คมาทางหน้าปิดปกตินะครับ ถ้าเราจะเลิกการใช้งานให้เราปรับคันเร่งลงมาที่0นะครับ ทางด้านนี้เป็นระดับความแรงลมในการพ่นปุ๋ยออกไปนะครับ เท่านี้ก็เป็นการเสร็จสิ้นการรีวิวเบื้องต้นของเครื่องพ่นปุ๋ย 26 ลิตรครับ